สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ดวงปังพฤษภาคม 2565 ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรนะครับผมทำคลิปครึ่งเดือนแรกไปแล้วนะครับติดตามกันไปได้นะครับก็ดูย้อนหลังนิดนึงนะครับอันนี้เราจะพูดกันถึงภาพรวมทั้งเดือนนะก็เริ่มตั้งแต่ว่าครึ่งเดือนเป็นต้นไปเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรนะวันที่15นะครับจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะ ดาวการเงินครับผมนะก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะดาวการเงินอยู่ภพลาภะเอากดกระดิ่งเลย <laughs> นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ดาวการเงินนะอยู่ภพลาภะกระดุมพระลาภะ การเงินนำมาซึ่งโชคลาภนะโชคลาภมาในรูปแบบของเงินของทอง นะครับและดาวที่อยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นตำแหน่งอุจเจา พิมุขเป็นตำแหน่งที่ดีนะอยู่ภพที่11ดูดีเลยทีเดียวกระดุมพระลาภะนะครับอยู่เรือนของพระศุกร์25 พฤษภาครับดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ อยู่ตรงนี้ก็ดีศุกร์ก็อุจจาภิมุขนะเป็นประด้วยเป็นอุจจาภิมุขด้วยเรียกว่าไม่ได้เสีย 100% ใช่ไหมประแปลว่าไม่มั่นคงใช่ไหมแต่บังเอิญเขาเป็นอุจจาภิมุขและเขาอยู่บ้านใครบ้านอังคารครับอังคารมาอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสเป็นเกษตรจบ เขาเรียกว่าเป็น คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่คุ้มครองดวงชะตาของทุก12ลัคนาราศีเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดาวพฤหัสอยู่ภพที่9นะครับได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะเป็นตำแหน่งที่ดีนะให้คุณและภพที่9คือภพสุภะแปลว่าความรุ่งเรืองเห็นไหมดาวการเงินอยู่ภพลาภะดาวลาภะอยู่ภพกัมมะกัมมะอยู่ภพสุภะ สุภะเป็นเกษตรจบที่ความเจริญรุ่งเรือง ลัคนาราศีกรกฎพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะดวงชะตาเรียกว่า ฟื้นขึ้นมาเลยนะฟื้นยาวๆนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด นะครับเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่ในภพที่9ดาวการงานสุภะการงานสุภะกัมมะสุภะก็แปลว่าเรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ คนที่รับราชการมีโอกาสดีเลยแหละ เพราะอะไรเพราะหนึ่งเป็นช่วง เมษาพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงเรียกบรรจุ นะเป็นช่วงเรียกบรรจุ คนที่สอบเข้ารับราชการเป็นช่วงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะอีกทีหนึ่งก็กันยาถูกไหมกันยาตุลา เนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎดูดีครับ นะดูดีเลยนะเนี่ยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานสู่จุดเจริญก้าวหน้านะดาวเขาเรียกว่า ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูก็คือดาวพฤหัสก็เป็นเกษตรมีความมั่นคงแถมมีดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาร่วมด้วยอ่ะ บวกกันเข้าไปอีก <laughs> ตำแหน่งดีนะก็เด่นสุดในเรื่องงาน นะเด่นสุดในเรื่องงานถือว่าเป็นตำแหน่งที่สวยงามมากใช่ไหมเนี่ย พฤษภาเราจับจุดที่ดาวอาทิตย์นะ15 พฤษภาย้ายเข้าเรือนลาภะดาวอาทิตย์คือดาวการเงินการเงินดีการงานดีความเจริญก้าวหน้าดียิ่ง นะ จบแล้วไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอ่ะเรื่องคู่นะดาวเสาร์เป็นเกษตรคู่มีความมั่นคงแต่ก็อย่างที่บอกชาวลัคนาราศีกรกฎ นะการที่คู่มั่นคงเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือเนี่ยคู่ครองได้เจอคนที่ใช่นะเป็นอย่างนี้มาประมาณ2 ปีแล้ว แต่มีความอึดอัดนะเพราะอะไรเสาเล็งรักก็เป็น พินทุบาทด้วยนะครับก็ยังก็เรียกว่ายังคือมันเป็นคู่ที่ใช่ นะแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจ 100% นะเป็นเรียกว่ามีความอึดอัดบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับเรียกว่ามันมีได้มีเสียแต่ทีนี้ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาส่งเสริมเนี่ยช่วยเหลือเนี่ยโยกกับดาวพระเสาร์เนี่ยอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างโอเค นะสิ่งที่มันอึดอัดคับข้องหรืออะไรเงี้ย แก้ไขได้ด้วยสติปัญญาแก้ไขได้ด้วยการมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้คำปรึกษาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี โชคลาภการเงินการงานครบถ้วนเลยมาแบบพร้อมๆนะชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนพีคนะ ยังต่อไปอีกจนถึงมิถุนาครับไม่ต้องกลัวนะครับโดดเด่นมากดาวเดี๋ยวพอเดือนมิถุนา เนี่ยปลายพฤษภาเดือนมิถุนาเนี่ยดาวจะเรียงโคจรกันสวยเลย9 10 11เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนากรกฎก็ช่วงจังหวะนี้แน่นอนเรื่องงานมีการแข่งขัน นะมีการแข่งขันมีการเดินทาง นะ เรื่องของการต่างประเทศเนี่ยมีลุ้นด้วยนะ เรื่องการต่างประเทศนี่มีลุ้นด้วยนะเพราะ ภพสุภะแปลว่าการต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ดาวพระเกตเนี่ยก็เป็นดาวต่างประเทศดาวราหูก็เป็นอีกดวงหนึ่งที่เป็นดาวต่างประเทศนะแล้วก็มาจากภพมรณะเข้าสู่เรือนกัมมะเนี่ยการงานเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องการเรียกว่า กว้างไกล นะต่างประเทศไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์สวยนะดาวพุธก็ดีนะดาวพฤหัสดาวอังคารเนี่ยดาวเข้าสู่จุดดีหมดเด่นสุดคือพระอาทิตย์เพราะเป็นดาวการเงินครับนะยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายนเลยนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ การเงินโชคลาภการงาน ความเจริญก้าวหน้าดูดีที่สุด นะเรียกว่าโหเผลอๆราศีกรกฎจะเป็นลัคนาราศีที่ โดดเด่นที่สุดในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นไปได้เลยครับนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน แต่อย่างที่บอกครับดาวพฤหัสเป็นเกษตรนะในภพสุภะเนี่ย ในเรื่องของบุญกุศลเนี่ยก็อย่าขาดนะสุภะคือความมงคลนะดาวพฤหัสคือดาวบุญ นะเป็นดาวคุณธรรมดาวพระเกศคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรมาอยู่ด้วยกันแล้วนะแล้วก็เรื่องของดาวการงานดาวอังคารเข้ามาอยู่ด้วย ดูดีเลยทีเดียวนะครับในครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็ยังสถิตอยู่ที่ราศีมีนก็ให้ตำแหน่งดีในดวงชะตาฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎหายห่วงครับ เขาเรียกว่าเสริมด้วยการทำบุญทำกุศลสวดมนต์ไหว้พระ นะทำบุญตักบาตรนะเอาที่ท่านสะดวกไม่ต้องครบถ้วน เอาที่สะดวกเวลาไหนว่าง สวดมนต์ก่อนนอนหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะส่งเสริมดวงชะตาให้ดีอย่างชัดเจนในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็จะมีคลิป วันที่16พฤษภาให้ได้ลุ้นนะโชคลาภดูดีด้วยชาวกรกฎนะก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ